วัสดีค่ะ K&B Channel ช่องนี้ข่าวจริงจากเหตุการณ์จริง รู้จริง จากใจจริง และใจเดียว ทำข่าวเพราะรักความเป็นธรรมค่ะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้หรือเมื่อวานนี้ นะครับ มีสื่อโซเชียล บางสื่อที่ มีการนำสมุดบัญชีเงินฝากของป้าแตนหรือนางสมพรหลับโพ นะครับไปไปลงทำเพจทำเฟซ ในการเปิดรับสมัครไม่ใช่รับสมัครรับบริจาคนะฮะเปิดรับบริจาคเงินเข้าบัญชีธกส ซึ่ง ต่อมาเนี่ยตัวป้าแตนเองเนี่ยก็พอทราบเรื่องก็โทรศัพท์กลับมาหาผม นะครับถามว่าต้องทำอย่างไรทนายดิฉันไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนเลย เมื่อคืนนี้นะก็ได้คุยกับป้าแตน ได้รับคำยืนยัน จากทางป้าแตนแล้วนะครับว่าเพจดังกล่าวไม่ใช่เพจของป้าแตน นะครับไม่ใช่เพจที่ป้าแตนลงในการเปิดรับบริจาคตามที่มีผู้กล่าวอ้าง นะครับโดยเฉพาะ เมื่อมีสื่อนำไปเสนอข่าวในทีวีด้วยแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อมันก็เลยทำให้เกิด การรับรู้ข่าวสารซึ่งยังไม่ได้มีผ่านยังไม่ได้ผ่านการกลั่นกรอง หรือสอบถามข้อมูลนะครับมันก็อาจจะเกิดความเสียหายได้ ตัวผมเองเมื่อคืนก็เลยโอ้กว่าจะได้นอนนะครับก็เลย ลงโพสต์ไป เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับ เอฟ ซี ของคุณลุงพลกับป้าแตน หรือพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับได้ทราบว่า ไม่มีการ เปิดรับบริจาคเงินใดๆทั้งสิ้น ของป้าแตน นะครับหรือ นางสมพรหลาโพ เพื่ออะไรกองทุนอะไรยากลงยากไร้อะไรเนี่ยครับไม่มีการเปิดใดๆทั้งสิ้น อันนี้ผมได้รับการยืนยันจากป้าแตนแล้วนะครับแต่เมื่อคืนที่ทราบข่าว นะครับผมก็เลยคิดว่าตอนเช้านี้เนี่ยก่อนจะไปทำงานเนี่ยนะครับน่าจะ น่าจะช่วยนะครับจริงๆเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคดีอะไรที่ผมรับหรอก นะครับแต่มันก็อาจจะมีผลเกี่ยวเนื่องในทางอ้อม นะฮะ ซึ่งอาจจะทำให้เขาเสียหายนะครับให้ครอบครัวของลุงพล ครอบครัวของป้าแตนก็เสียหายได้ ผมก็เลยใช้โอกาส นะครับในช่วงเวลาก่อนจะทำงานนะครับ มาไลฟ์สดประชาสัมพันธ์ข้อเท็จจริง ให้ เอฟ ซี ของลุงพลนะครับกับป้าแตนแล้วก็พี่น้องประชาชน โดยทั่วไปทั้งหมดนะครับ ทราบเรื่อง เอ่อเอ่อที่มันมีการออกข่าวไปว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ แล้วก็อยากจะฝากไปยังสื่อ นะครับสื่อโทรทัศน์นะครับที่ได้ออกอากาศไปโดยนำข้อมูล ทาง Facebook หรือทางสื่อโซเชียลออกไปออกนะครับ ก็อยากขอความกรุณาช่วยออกอากาศวันนี้ นะครับออกอากาศวันนี้แก้ข่าว นะครับนะแก้ข่าวให้กับทาง ป้าแตนหรือนางสมพรหลาโพด้วย นะครับเพราะการออกอากาศดังกล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับมันก่อความเสียหายจริงๆครับ แต่เมื่อคืนนี้ผมก็รับ คำถามจากทาง Facebook เนี่ยไม่หวาดไม่ไหวเหมือนกัน นะฮะ เอ่อเรียนตามตรงครับถ้าหากจะมีการเปิดรับบริจาค ไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์ใดๆทั้งสิ้น นะครับผมคิดว่า ป้าแตนเองหรือลุงพลเองไม่จำเป็นจะต้องไปยืมเพจของคนอื่น นะครับหรือไปยืม เฟซบุ๊กของคนอื่นในการลงรับบริจาคนะครับ นะครับจริงๆแล้วเขาก็มียูทูบเบอร์ของเขาที่สามารถที่จะประชาสัมพันธ์บอกบุญได้ บอกข่าวสารได้ นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังรายการทางไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะฮะอย่าหลงเชื่อ นะครับผมเชื่อว่าน่าจะมาจากผู้ไม่ประสงค์ดี นะครับในวันนี้นะครับผมได้แนะนำ ให้ป้าแตนเนี่ย เข้าไปแจ้งความนะครับให้เข้าไปแจ้งความ เอาผิด กับคนที่สร้างเพจปลอมตัวนั้นหรือเป็นคนที่ไปลง โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ กับทางเจ้าที่ตำรวจแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะมี โอกาสได้เข้าไปติดตามคดีอีกทีหนึ่ง นะครับผมย้ำนะฮะผมย้ำก่อนจะ ปิดไลฟ์สดตรงนี้ก่อนนะครับว่า ป้าแตนไม่เคยฝากใคร อนุญาตใคร นะครับหรือมีการ มีแนวความคิดอะไรก็ตามที่จะเปิดรับบริจาค นะฮะเพราะนั้นเพจที่ปรากฏอยู่ตามสื่อโซเชียลนั้นเป็นเพจปลอม เป็นเพจปลอมครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีการดำเนินการกับบุคคลต่างๆเหล่านั้นหรือคนที่เกี่ยวข้อง อีกทีหนึ่งหลังจากที่ผมได้ พูดคุยกับป้าแตนหลังจากที่ผมไปทำงานก่อน นะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากท่านสื่อสารมวลชนทุกท่านแล้วก็ฝากทางสื่อ โทรทัศน์ที่ออกอากาศไปแล้วนะครับช่วยแก้ข่าวให้ด้วยครับด้วยความเคารพ นะครับช่วยแก้ข่าวให้เขาด้วย นะฮะแล้วก็ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ของเขาเองก็อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆถ้าหากมีอะไร ที่มีคนไปอ้างชื่อป้าแตนหรือลุงพลก็ตามนะครับกรุณา เข้าไปสอบถามในแฟนเพจของเขา หรือถ้าหากไม่ ทราบจริงๆก็เข้ามาสอบถามในแฟนเพจของผมก็ได้ นะครับผมก็จะพยายามช่วยในเรื่องของการชี้แจง เท่าที่ผมทราบนะครับเท่าที่ผมทราบนะฮะฝากเตือนไปยังนักเลงคีย์บอร์ด หรือคนที่ไม่รัก ไม่ชอบ เอ่อเกลียด หรือถ้าจะใช้คำไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเกลียดเกี่ยวกับครอบครัวลุงครอบครัวของลุงพล ก็ขอให้ท่านโปรดใช้สิทธิ ไปตามสมควรและตามที่กฎหมายให้ขอบเขตไว้ นะครับหากท่านละเมิดเขา นะครับแล้วเขาฟ้องร้องดำเนินคดีกับท่าน นะครับท่านอาจจะต้องเดินทางมาจังหวัดมุกดาหารอย่างที่หลายๆคนชอบพูดนะครับ นะครับถ้าเกิดยอมความกันไม่ได้ท่านก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย อย่าสนุกกับชีวิตของคนอื่นเลยครับนะฮะขอให้ท่านได้โปรดเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน นะครับเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะครับผมเองก็ยืนยัน เจตนารมณ์หลักการการทำงานนะครับว่าเป็นทนายอาชีพ นะครับไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับคดีผม นะครับแต่คดีเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันมีผลเกี่ยวเนื่องกับลูกความนะครับก็เลย ต้องออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้แล้วก็ฝากข้อคิด ฝากข้อเตือน แล้วก็ฝากไปยังพี่ๆสื่อสารมวลชนทุกแขนงด้วยนะครับว่า ขอความกรุณาช่วยแก้ข่าวให้ด้วย นะครับอย่าอย่าออกข่าวด้านเดียวนะครับช่วยแก้ข่าวด้วยถ้าหากได้เห็น ได้รับทราบ การไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก ของผมตรงนี้แล้วเนี่ยและเป็นประโยชน์ นะครับขอให้ท่านทำหน้าที่สื่อที่ดี ในการเสนอข่าวสารทั้งสองด้านด้วยนะครับ นะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม รายการและส่งข้อความมานะครับเกือบสี่ร้อยคนภายในไม่เกินห้านาทีสี่ร้อยคน อยากให้พี่ๆทั้งสี่ร้อยคนนะครับช่วยแชร์ต่อ นะครับแชร์ต่อไป นะครับการแชร์ตรงนี้เป็นประโยชน์ นะครับ หลายคนจะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิด นะครับหลายคนจะได้มีความเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดจากการกระทำของ คนที่ถูก กล่าวอ้างก็คือป้าแตนนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อ อย่าหลงเชื่อการโฆษณาใดๆก็ตามนะครับที่ไม่ได้ออกมาจากเพจของเขา หรือ เฟซบุ๊ก ของเขาหรือปากของเขา นะครับ การที่จะเปิดรับบริจาคเนี่ยไม่ยากหรอกครับนะฮะสมเกียรติก็ทำได้ครับ เพียงแต่ถ้าได้รับอนุญาตจากทาง ป้าแตนหรือลุงพลผมก็สามารถเปิดเพจรับบริจาคได้ นะครับโดยเปิดอย่างเปิดเผย นะครับแจ้งวัตถุประสงค์ ระบุตัวตนผู้บริจาคผู้รับบริจาคให้ชัดเจน นะครับและถ้าหากมีกรณีใดก็ตามที่จะต้องเสียภาษีตามกฎหมาย นะครับก็สามารถกระทำได้นะครับก็สามารถกระทำได้ครับ นะครับไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ แต่ข่าวสารเมื่อคืนที่ปรากฏยืนยันเป็นครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ไม่ใช่เพจของป้าแตน แล้วก็ป้าแตนหรือนางสมพร หลาโพไม่เคยเปิด รับบริจาคใดๆทั้งสิ้น นะครับหลังจากวันนี้แล้วก็จะมีการเข้า ดำเนินการนะครับอาจจะต้องแจ้งความ เป็นหลักฐานแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับเอาผิด กับคนที่ไปละเมิดเขาไปหมิ่นประมาทเขาไปกระทำผิดพรบคอมพิวเตอร์กับเขา ซึ่งเรื่องทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับทางผู้เสียหายก็คือป้าแตนกับลุงพล นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องหรือ เอฟ ซี ที่รับฟังรายการอยู่ตรงนี้นะครับโปรด ใช้วิจารณญาณในการ รับข้อมูลข่าวสารต่างๆจากสื่ออื่นหรือสื่อทุกสื่อหรือแม้แต่ของผมเองก็ตาม นะครับแม้แต่ของผมเองก็ตามนะครับที่ผมกล้ามานั่งพูดตรงนี้ได้เพราะว่า ผมได้พูดคุยกับทางป้าแตนเรียบร้อยแล้วและได้รับการยืนยันจากป้าแตนแล้วว่าไม่เคยรู้เรื่องการสร้างเพจรับบริจาคตรงนั้นอีกตรงนั้นเลย นะครับนะครับนะฮะขอบพระคุณทุกท่านนะฮะบางคนบอกว่า คุณอะไรเนาะอิสมีนะครับบอกว่าเชิญเข้ากล้องหน่อยโบกมือทักทายสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดี นะครับขอบคุณนะฮะ ช่วยคนจนไม่มีความรู้ตาสีตาสาด้วยค่ะโอเค ก็คือจริงๆหน้าที่ทนายความไม่ใช่สักแต่ว่าความนะฮะ คือหน้าที่ทนายความในองค์กรของทนายความที่สภาทนายความเป็นองค์กร หนึ่งเนี่ยนะครับของ กระบวนการยุติธรรมเองก็มีเรื่องของจรรยาบรรณ นะครับมารยาทคุณธรรม นะครับที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ผู้ตกทุกข์ได้ยากด้วย นะครับไม่ใช่ว่า สักแต่ว่ารับค่าจ้างแล้วก็ว่าความอย่างเดียวไม่ใช่นะครับจริงๆมีคุณธรรมข้ออื่น ที่ทนายความทั่วๆไปทุกๆท่านสมควรจะทำถ้าหากมีโอกาส
สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะคะ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ